สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมคนละครึ่งเฟสที่2นะครับสำหรับใครที่ยังใช้ไม่หมดนะครับผม รีบใช้ให้หมดเลยนะครับเพราะว่าคนละครึ่งเฟสที่3กำลังจะมาแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ได้รับสิทธิ์นะครับโครงการคนละครึ่งเฟสที่2ซึ่งได้รับเงินเยียวยานะครับในการใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง 3,500 บาทนะครับสำหรับใครที่ยังใช้ไม่หมดนะครับต้องใช้ให้หมดแล้วล่ะครับเพราะว่ารัฐบาลนะครับเดินหน้าโครงการมาตรการเยียวยานะครับเพื่อลดค่าใช้จ่ายนะครับ 3,500 บาทให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 นะครับผ่านการใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับซึ่งนะครับผมเงื่อนไขของเฟสที่2เนี่ยก็คือต้องใช้ให้หมดก่อนที่วันที่31มีนาคม 2564 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของโครงการนี้นะครับสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสที่2อยู่นะครับหากยังไม่เคยใช้ เงินในแอปพลิเคชันหรือถ้ามันเหลือสิทธิ์นะครับท่านจะถูกตัดสิทธิ์ทันทีนะครับผมส่วนกลุ่มที่ลงทะเบียนรอบเก็บตกใหม่ในวันที่ 20 มกราคม 64 นะครับจำนวน 1 ล้านกว่าสิทธิ์นะครับเป็นรอบเก็บตกนี้จะเริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ 25 เป็นต้นมานะครับถ้าใช้ไม่หมดก็สะสมได้จนถึงวันที่ 31 มีนาคมซึ่งวันที่ 31 มีนาคม 64 นี้เป็นวันสุดท้ายของโครงการนะครับทุกท่านต้องใช้คนละครึ่งเฟสที่ 2 ให้หมดนะครับไม่งั้นจะถูกตัดสิทธิ์ ออกไปเป็นศูนย์ทันทีนะครับผมโดยนะครับเงื่อนไขคนละครึ่งก็เป็นการจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังซึ่งรัฐบาลช่วยจ่ายสินค้า 50% นะครับเราก็จ่ายอีก 50% นะครับกำหนดการใช้จ่าย 150 บาทต่อวันนะครับผมทีนี้นะครับ มีรายงานว่ากระทรวงการคลังเตรียมที่จะขยายโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 นะครับผมโดยจะมีการเปลี่ยนเงื่อนไขการใช้จ่ายให้ครอบคลุมทั้งซื้อสินค้าและบริการนะครับเช่น ในด้านบริการขนส่งสาธารณะร้านทำผมร้านนวดนะครับซึ่งจะอยู่ในระหว่างการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับโดยคาดว่าจะได้ข้อสรุปเร็วๆนี้นะครับทีนี้ถ้าได้ข้อสรุปแล้วนะครับเราจะนำมา ให้ทุกท่านได้รับฟังอย่างแน่นอนนะครับผมนี่คือข้อมูลการ อัปเดตนะครับเกี่ยวกับคนละครึ่งเฟสที่2ใครใช้ไม่หมดรีบใช้ให้หมดนะครับเฟสที่3กำลังมาแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ